สวัสดีครับ นี่คือวาเข้าครัว EP 4วันนี้ครับเป็นเกี่ยวข้องกับ เครื่องดื่มที่คนชอบกินกันนั่นก็คือชานมไข่มุกแต่วัตถุดิบที่ผมจะทำก็คือไข่มุกครับ นี่คือไข่มุกนะฮะ น้ำหนัก1 กิโลวันนี้จะทำไข่มุกให้กินกัน ประหยัดต้นทุนมากนะฮะแก้วนึงไม่ถึง5 บาทด้วยซ้ำทำเองกินเองอร่อยเองนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปทำกันเลยครับ let's go มาใส่น้ำก่อนนะครับน้ำผมใช้เป็นน้ำประมาณ3 ลิตรนะครับใส่ไปเลยครับ1 ลิตรครึ่งผ่านไป ใส่เลยครับ1 ลิตรครึ่ง ตอนนี้นะครับแล้วก็เปิด เตานะครับ เปิดให้ร้อนนะครับ ขั้นไปคือการตวงเจ้าไข่มุกครับ เนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับมีการตวงไข่มุกนะเราใช้ประมาณสัก2 ถ้วยนะครับ เราตัดตรงปลายนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ คลี่ก่อนก่อนจะใช้ก็ต้องคลี่ให้เสร็จก่อน หอม ประมาณ2 ถ้วย เนี่ยตรงนี้ กินเยอะนะครับเนี่ย เป็นเม็ดแบบนี้ครับ พอต้มแล้วมันจะ กว้างขึ้นนะครับ อร่อยแน่นอนครับ สักถ้วย2 ถ้วยครับ ครับตอนแรกครับเราทำการต้มน้ำให้เดือดนะครับ เราใส่น้ำประมาณ2 ลิตรนะกับอันนี้ ไข่มุกประมาณ1 ถ้วย หรือถ้วยครึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ทำกันเลย นี้รอน้ำให้เดือดก่อนนะครับ
5 minutes later.
ขั้นตอนนี้นะครับคือการรอครับผม รอให้น้ำเดือดนะเราต้มน้ำไว้ก่อนแล้วนะฮะ ถ้าน้ำเดือดเมื่อไหร่ก็ใส่ไข่มุกลงมาต้มทันทีเลยครับ ให้ดูเม็ดไข่มุกนะครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่คือขออนุญาตซูมแป๊บนึงครับ ไม่เห็นนะ อันนี้คือเม็ดไข่มุกนะครับ นี่คือเม็ดไข่มุก ซึ่งเม็ดไข่มุกเนี่ยพอต้มมาเนี่ยมันจะ ขยายขึ้นเยอะ มันจะอร่อยนะครับ กว่าจะได้กินนี่แสนสาหัสสากรรจ์มากนะครับ น้ำ ยังไม่เดือด รอสิครับ อ่ะน้ำร้อนน้ำเดือดเสร็จแล้วนะครับใส่ไข่มุกลงไปค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่อย่าใส่รวดเลย ค่อยๆใส่ครับ ร้อนฮะร้อน ค่อยๆใส่ รส ค่อยๆครับค่อยๆโอเคประมาณนี้แล้วก็ขั้นตอนในการคนเบาๆนะครับอย่าคนแรงครับผม คนเบาๆเบาๆครับเบาๆ คนเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงตอนนี้ ทุ่ม 16 ทุ่ม 45นะครับกว่าได้กินนะฮะ เหนื่อยจริงๆครับอ่ะคนเลย โอ้ผมลืมบอกไป นะครับทำไมผมต้องคนเพราะไม่ให้มันติดก้นหม้อนะฮะ ลืมไปแล้วเกือบลืมนะครับขออภัยด้วยนะครับ ใส่ไปแล้วนะฮะเราคนอีกประมาณครึ่งชั่วโมง รอครับผม ได้กินแน่นอนครับ ตอนนี้ผ่านไป25 นาทีแล้วเริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้วฮะ เริ่มได้แล้วครับ อีกนิดนึงฮะอีก5 นาทีแล้วเราจะปิดฝา ปิดเตา และอบอีกครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ สีของไข่มุกเริ่มได้แล้วนะฮะให้กล้องดูนะฮะ เดี๋ยวนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการปิดครับปิดฝาหม้อนะฮะ และอบเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงรวมปิดเตาแก๊สด้วย นะครับ ต้องปิดไปเพื่อว่า ให้มันดูดซึมน้ำได้ดีถามว่าจะกินเลยได้ไหมไม่ได้ครับต้องล้างให้เสร็จก่อนให้สะอาดก่อนให้เมือกออกให้หมด นะครับ รออีกครึ่งชั่วโมงครับเอ้ย อีกไม่นานครับอีก2 นาที ผ่านไปครึ่งชั่วโมงปิดแก๊สครับ แล้วก็ปิดฝา อบไว้ครึ่งชั่วโมงครับ
A few moments later.
แล้วครับ หลังจากที่ผมล้างไข่มุกเสร็จแล้วนะฮะเนี่ยไข่มุก อร่อยมากอาใส่ไป ว้าว้าว้า อ้าว 6ครับ รีบไปหน่อยฮะรีบไปหน่อย หลังจากที่ผมนะฮะใส่ ไข่มุกในภาชนะนี้แล้วใส่น้ำตาลครับสักประมาณ3ช้อน มีใช้น้ำตาลทรายแดงนะฮะแต่ว่าน้ำตาลทรายแดงผมไม่มีนะใส่น้ำตาลทรายก็ได้ครับ โอเคขั้นตอนต่อไปการคนให้เท่ากันครับ มือเดียวมันไม่สะดวกครับ คนให้เท่ากัน นี่ฮะเป็นไข่มุกที่แสนจะอร่อย แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับไข่มุกของเรา ว้าว นี่นะครับนี่คือไข่มุกที่ผมทำไว้เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันกับเครื่องดื่มนะครับเป็นชาเย็นใส่ไข่มุก ไม่ว่าจะอร่อยหรือเปล่าอ่ะไปกินเลย อ่ะมากินกันเลยครับนี่คือชาดำเย็นใส่ไข่มุกชาดำเย็นเราทำเองฮะ ถ้า ลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า หรือว่าทำเองกินเองต้องชิมเองนะครับ โดนไปหนึ่งไข่มุกขอโทษที อร่อยอังโจลี่
อืม อร่อย
ไข่มุกหลุดจากปากครับ อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้องอันโชเลย อร่อยจริง คือไข่มุกอ่ะเอาให้ดูนะฮะ ไข่มุกอยู่ข้างในฮะ อยู่ข้างในจริงๆนะฮะ นี่ผมกำลังล้วงอยู่นะฮะ โอเคนี่เห็นละ ให้ดู หลุดแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นะฮะ เนี่ยให้ดูนะฮะ นี่คือไข่มุกนะฮะ นี่ไข่มุกนะครับ ไข่มุกที่หลังจาก ทำเสร็จแล้วนะฮะกินกับเครื่องดื่มนี้มันจะอร่อยมากๆเลย บอกเลยว่าทำง่ายๆนะฮะงบไปถึง5 บาท นะฮะอร่อยยิ่งนะไข่มุก30 บาทตอนถุง1 กิโลน้ำตาล10 บาท 15 บาท 6 บาท รวมไปถึง 50 บาทเอง แต่ทำกินได้หลายวัน ลองดูนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะฮะ คลิปลงวันศุกร์นะครับ 6 โมงเย็นนะฮะทาง YouTube Anwa Konlor Kontay แล้วเจอกันนะครับ วันนี้ก็ อร่อยจริงครับพี่น้อง เอ้ยโชเล่แล้ว ติดปากโชเล่ขอโทษนะฮะ ผม FC โชเล่นะฮะ โชเล่โดดโดนนะเนี่ย อร่อยเจอกันใหม่ครับครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ อร่อย